ใครสนใจอยากเข้ามาในแบรนด์ครูนะคะ ตอนนี้เรามีแบบไม่ต้องใช้ทุนเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลองทักถามตัวแทนเข้ามานะคะ เราแค่มีเงินมัดจำสามร้อยบาท เอาเงินมัดจำมาฝากไว้สามร้อยบาท ทุกคนตอนนี้คนไม่อยากใช้ทุนกันเยอะมาก ตอนนี้ถึงแม้คุณไม่มีทุนเลยสามร้อยบาทเราไม่ได้เอาเงินคุณนะคะ เราให้คุณอ่ะเหมือนมาฝากธนาคาร เรียกเราว่าเป็นธนาคารก็ได้ค่ะ ธนาคารออนไลน์เราจะไม่เอาเงินคุณเลยสามร้อยบาท คุณฝากกับแม่ทีมคนไหนก็ได้ หลังจากนั้นเขาจะ คุณจะเปิด rate ตัวไหน rate ต่ำสุดนะคะ เอาต่ำสุด พอเปิดเสร็จปุ๊บ ฝากเขาไว้ แล้วคุณก็ออกมาโพสต์ขาย ออกมาขาย ออกมาไลฟ์ ออกมาทำอะไรของคุณก็ได้ให้คุณขายได้ ทุกคนคะ คุณขายได้แม่ทีมส่งให้ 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 เก้าสิบวันค่ะ ฝึกขายเก้าสิบวัน นะคะ ขายหมดเมื่อไหร่ เอาเงินสามร้อยไปคืน ขายหมดก่อนเก้าสิบวัน เอาสามร้อยไปคืน แล้วเอากำไรไปค่ะ กำไรสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณหลายร้อยบาทเลยนะคะ เพราะแล้วแต่ว่าคุณจะขายโปรได้ ขายส่งฟรีได้ หรือขายปลีกได้ กำไรนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณน่าจะห้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วบวกเงินคุณอีกสามร้อย ถ้ารายละเอียดที่ครูให้ไม่ชัดเจน ให้สอบถามทีมงานของนพเก้าได้ทุกคน ลองค่ะวันนี้อย่าบอกว่าไม่เก่ง ทำไม่เป็น ทำไม่ได้ มาลองค่ะ แล้วครูมีเก้าบท เอ้ย กี่บทเรียนนะ ห้าบทเรียน ให้คุณเรียนฟรี เรียนฟรีห้าบทเรียน แล้วลองออกมาขายดูนะคะ เป็นห้าบทเรียนที่สั่นสะเทือน ทำไม่เป็นก็ต้องทำเป็นนะคะ